Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
รองเท้าขาดคู่ของเด็กชายข้างถนน เสียงฝนกระหน่ำลงมาไม่หยุด น้ำไหลผ่านซอกถนนเหมือนเส้นเลือดที่แตกสลาย เด็กชายตัวเล็กนั่งกอดเข่าข้างร้านสะดวกซื้อ รองเท้าผ้าใบคู่เก่าขาดจนพื้นเปิดเผยเนื้อเท้าแดงช้ำ ทุกคนเดินผ่าน ไม่มีใครเหลียวมอง สายตาของเด็กชายยังจับจ้องไปที่กระจกหน้าร้าน ที่สะท้อนภาพเขาเองผมเปียกปากสั่นกางเกงขาด และรองเท้าที่แทบไม่ใช่รองเท้าอีกต่อไป เขายกเท้าขึ้นพลิกดูรูที่ใหญ่ขึ้นทุกวัน ฝนที่ซึมเข้ามาเย็นเฉียบจนเหมือนมีดกรีด เขาหลับตาแน่นพยายามกลั้นน้ำตา เสียงท้องร้องดังก้องกลางความเงียบของค่ำคืน เด็กชายไม่เคยเล่าความจริงให้ใครฟัง ว่ารองเท้าคู่นี้คือสิ่งเดียวที่พ่อเคยซื้อให้ก่อนหายไป เขายังจำได้ถึงวันที่ยืนรอพ่อหน้าตลาด พ่อบอกว่าจะกลับมาเร็วๆแต่จนวันนี้ก็ไม่เคยเห็นอีกเลย รองเท้าขาดคู่กลายเป็นสิ่งเดียวที่ผูกเขาไว้กับความทรงจำ ทุกก้าวที่เดินเหมือนก้าวทับบนคำถาม พ่ออยู่ที่ไหน ทำไมถึงทิ้งเขาไว้กลางถนนที่ไม่เคยมีที่สิ้นสุด ค่ำคืนนี้มีชายคนหนึ่งหยุดมอง สายตาเขาไม่ได้เหมือนคนอื่นที่มองผ่าน เด็กชายเงยหน้าเห็นเงาของรองเท้าหนังดำสะอาด ตรงข้ามกับรองเท้าของตัวเองที่แตกพังไม่มีชิ้นดี ชายคนนั้นก้มลง ยื่นมือมาพร้อมรอยยิ้มที่อ่านไม่ออก เด็กชายลังเลหัวใจเต้นแรง ในความเงียบนั้นเสียงฝนยังคงตกหนักเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ทำให้เด็กชายไม่อาจละสายตา คือถุงกระดาษที่ชายคนนั้นถือไว้ ด้านในเหมือนมีบางอย่าง ที่อาจเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เด็กชายมองถุงกระดาษใบนั้นอย่างไม่กระพริบตา ความอยากรู้ความหวังและความกลัวผสมกันอยู่ในใจ เขาไม่เคยเชื่อใจใครบนถนนมาก่อน แต่ครั้งนี้มันต่างออกไปราวกับสายตาของชายคนนั้นกำลังดึงเขาไว้ หนูหิวไหม เสียงทุ้มอบอุ่นดังขึ้น เด็กชายไม่ตอบเพียงกอดเขาแน่นขึ้น สายตายังคงจับอยู่ที่ถุงกระดาษ ชายคนนั้นนั่งยองลงวางถุงเบาๆข้างตัวเด็ก ในนี้มีข้าวกล่องกับน้ำอุ่นๆ เขาพูดช้าๆชัดๆราวไม่อยากให้คำพูดใดทำให้เด็กชายตกใจ กลิ่นข้าวผัดลอยออกมาเบาบางท่ามกลางกลิ่นฝนและถนนเปียกชื้น ท้องเด็กชายร้องอีกครั้งคราวนี้ดังจนเขาเองยังหน้าแดง มือเล็กๆสั่นเครือค่อยๆเอื้อมไปเปิดถุง ภายในมีจริงตามที่บอกข้าวผัดกล่องร้อนๆและน้ำขวดเล็ก เด็กชายหยิบขึ้นมาแต่ยังลังเล ชายคนนั้นเพียงยิ้มไม่เร่งไม่บังคับ เด็กชายค่อยๆตักข้าวเข้าปาก ความอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วท้อง เขาเผลอกินอย่างรวดเร็วราวกับกลัวว่ามันจะหายไป ชายคนนั้นเพียงเฝ้ามองในตาเต็มไปด้วยบางสิ่งที่เด็กชายไม่เข้าใจ เมื่อข้าวหมดเกลี้ยงเด็กชายเงยหน้าขึ้น ฝนเริ่มซาลงแต่ถนนยังเงียบเหงา เขามองไปที่รองเท้าของชายคนนั้นอีกครั้ง สะอาดแข็งแรงแตกต่างจากของเขาที่แทบหลุดทุกก้าว หนูชื่ออะไรชายคนนั้นถาม เด็กชายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบเบา หาหะ ต้น เสียงนั้นเล็กและสั่นแต่เต็มไปด้วยความกล้า ต้นไม่ได้พูดชื่อตัวเองกับใครมานาน บนถนนนี้เขาเป็นเพียงเด็กชายไร้ชื่อ ไม่มีใครถามไม่มีใครอยากรู้ ชายคนนั้นพยักหน้า อ๋อต้นเขาพูดช้าๆเหมือนท่องจำ รองเท้าของต้นทำไมถึงขาดแบบนี้ ต้นรีบก้มหน้าลงทันที มือเล็กกอดรองเท้าเก่าแน่นราวปกป้อง เขาไม่อยากให้ใครแตะต้องมัน ไม่อยากให้ใครรู้ว่ามันคือสิ่งเดียวที่พ่อเคยทิ้งไว้ให้ ชายคนนั้นไม่ซักต่อ เขาเพียงเปิดถุงอีกใบที่พกมา หยิบกล่องเล็กๆออกมาแล้ววางตรงหน้า ลองเปิดดูสิ ต้นลังเลใจเต้นแรง มือสั่นๆค่อยๆดึงฝากล่องออก สิ่งที่เห็นข้างในทำให้เขาตกตะลึงจนพูดไม่ออก รองเท้าผ้าใบคู่ใหม่ สีขาวสะอาดกลิ่นใหม่สดยังอบอวล มันส่องสะท้อนแสงไฟถนนจนดวงตาของต้นเบิกกว้าง หัวใจเขาราวกับหยุดเต้นไปชั่วขณะ เขาชะงักมองสลับระหว่างกล่องรองเท้าใหม่ กับรองเท้าขาดคู่ที่ยังอยู่บนเท้า ความทรงจำแวบเข้ามาทันทีวันที่พ่อยื่นรองเท้าคู่เก่าให้ โตแล้วใส่แล้วเดินไปข้างหน้า เสียงนั้นยังติดอยู่ในหัว แต่พ่อก็ไม่เคยกลับมา เหลือเพียงรองเท้าที่วันนี้แทบไม่ใช่รองเท้าแล้ว ต้นกำลังเผชิญหน้ากับคำถามที่เขาไม่เคยกล้าถามตัวเอง ถ้าเขาใส่รองเท้าคู่ใหม่จะเป็นการทรยศพ่อหรือเปล่า น้ำตาเริ่มเอ่อคลอเขากัดปากแน่น ชายคนนั้นเพียงมองเงียบๆไม่พูดสักคำ ราวกับรู้ว่าต้นต้องการเวลาในการตัดสินใจ สายลมเย็นพัดผ่านกลิ่นฝนยังคงติดอยู่ในอากาศ ต้นก้มมองเท้าตัวเองอีกครั้ง แผลถลอกเต็มไปหมดเลือดแห้งกรังเป็นคราบ ทุกก้าวที่ผ่านมาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่เขายังไม่เคยปล่อยรองเท้าคู่นี้ไป หนู เสียงต้นสั่น หนูกลัว ชายคนนั้นขยับเข้ามาใกล้เอื้อมมือแตะไหล่เบา หาหะ ต้นไม่ต้องกลัวหรอกบางครั้งการก้าวต่อไปไม่ได้แปลว่าเราทิ้งอดีต เขาพูดช้าๆน้ำเสียงมั่นคง แต่เป็นการทำให้ความทรงจำอยู่กับเราอย่างไม่เจ็บปวด ต้นเงยหน้ามองในตาสั่นไหว คำพูดนั้นเหมือนมีบางอย่างปลดล็อกในใจ เขามองรองเท้าใหม่อีกครั้ง ความสะอาดความแข็งแรงและความเป็นไปได้ใหม่ๆที่รออยู่ มือเล็กค่อยๆถอดรองเท้าขาดออก เสียงตะเข็บที่ขาดสะบั้นทำให้ใจเขาสะท้าน เขาวางมันลงข้างๆราวกับวางสิ่งที่รักที่สุดไว้เบื้องหลัง แล้วค่อยๆสวมรองเท้าคู่ใหม่ลงไป ความนุ่มสบายโอบรัดฝ่าเท้า ความรู้สึกที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน ต้นหลับตาแน่นน้ำตาไหลพราก ทั้งสุขทั้งเศร้าทั้งกลัวทั้งหวังผสมกันจนแทบหายใจไม่ออก ชายคนนั้นยิ้มบาง หาหะ สวยมากเขาพูด ต้นเงยหน้ามองน้ำตายังไม่หยุด แต่ถ้าพ่อกลับมาแล้วไม่เห็นรองเท้าคู่นี้ เสียงเขาสั่นไหวไม่มั่นใจว่าจะพูดต่อได้หรือไม่ ฝนหยุดตกแล้วแต่ถนนยังชื้นแฉะ เงาของทั้งสองทอดยาวไปตามแสงไฟสีเหลือง และในความเงียบนั้นเองเสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากอีกฟากถนน ต้นหันขวับไปทันที หัวใจเต้นแรงราวจะทะลุอก เงาร่างใหญ่คนหนึ่งกำลังเดินเข้ามา ช้าๆหนักแน่นแต่เต็มไปด้วยพลังบางอย่างที่ทำให้ต้นแทบหายใจไม่ออก ชายคนนั้นหันไปมองเช่นกัน สายตาเขาเปลี่ยนไปในทันที จากอ่อนโยนกลายเป็นเคร่งเครียด บรรยากาศรอบตัวกลับเงียบงันเหมือนโลกหยุดหมุน ต้นยืนตัวแข็งรองเท้าคู่ใหม่ที่เพิ่งสวม กลับรู้สึกหนักอึ้งราวกับแบกทั้งโลกไว้ เพราะในเงามืดนั้น ใบหน้าที่กำลังเผยออกมา คือใบหน้าที่เขาจำได้แม่นยำ ใบหน้าของพ่อที่เขารอคอยมาทั้งชีวิต ต้นเบิกตากว้าง ลมหายใจติดขัด โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนในวินาทีนั้น เสียงฝีเท้าของชายคนนั้นดังชัดเจนยิ่งขึ้น ทุกก้าวกระแทกลงบนถนนเปียกชื้น เหมือนค้อนที่ทุบลงกลางหัวใจของเด็กชาย พ่อ เสียงเล็กๆหลุดออกมาโดยไม่รู้ตัว มันทั้งสั่นทั้งแผ่วแต่ชัดเจนพอที่จะสะท้อนกลับมา ชายที่เดินเข้ามาหยุดชะงักทันที ดวงตาคมที่เคยเป็นเงาในความทรงจำ ตอนนี้กลับส่องประกายชัดเจนต่อหน้า ร่างนั้นดูโทรมเสื้อเชิ้ตเปียกชื้นเต็มไปด้วยคราบฝุ่นและโคลน หนวดเครารุงรังบ่งบอกถึงวันเวลาที่ยาวนาน แต่แววตาแววตาเดียวกับเมื่อหลายปีก่อน เมื่อเขายื่นรองเท้าคู่เก่าให้เด็กชาย ยังคงอยู่ ต้นตัวสั่นหัวใจเต้นถี่ เขาไม่รู้ว่าควรวิ่งเข้าไปกอด หรือวิ่งหนีไปให้ไกลที่สุด ความทรงจำสับสนตีกันในหัว คืนที่พ่อจากไปโดยไม่เอ่ยคำลา คืนที่เขาร้องให้กอดรองเท้าขาดคู่ไว้แน่น คืนที่โลกทั้งใบเหลือเพียงความว่างเปล่า ชายแปลกหน้าที่ให้ข้าวและรองเท้าใหม่ หันมองสลับระหว่างต้นกับชายที่เพิ่งปรากฏตัว บรรยากาศรอบข้างขมุกขมัวขึ้นทุกวินาที ต้นสัมผัสได้ถึงแรงกดดันบางอย่าง เหมือนเรื่องราวที่เขาไม่เคยรู้กำลังจะเปิดเผย ต้น เสียงทุ้มแตกพร่าดังออกมาจากปากชายคนนั้น เพียงเอ่ยชื่อเดียวน้ำตาก็ไหลรินบนใบหน้าสกปรกนั้น ต้นยืนนิ่งไม่ขยับแม้แต่ก้าว รองเท้าคู่ใหม่แน่นหนาบนเท้า แต่เขากลับรู้สึกเหมือนยืนอยู่บนเหวลึก แค่ก้าวเดียวก็ไม่รู้ว่าจะตกไปสู่ความจริงแบบไหน ชายคนนั้นค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ ฝีเท้าดังชัดขึ้นเรื่อย หาหะ กลิ่นควันบุหรี่และเหงื่อโชยมากับลม ต้นหดตัวก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว มือเล็กกำเสื้อแน่นดวงตาสั่นระริก พ่อไปไหนมา คำถามที่ติดอยู่ในใจมานาน หลุดออกมาจนได้ เสียงสั่นไหวเหมือนเด็กที่กำลังจะขาดใจ ทำไม ทำไมถึงทิ้งหนูไว้คนเดียว ความเงียบปกคลุมทุกอย่าง ชายคนนั้นหยุดอยู่ห่างเพียงไม่กี่ก้าว ริมฝีปากสั่นแต่ไม่พูด แววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและเสียใจ จนต้นแทบหายใจไม่ออก ชายผู้ให้รองเท้าใหม่ยืนเคียงข้างต้น มองเหตุการณ์อย่างระมัดระวัง แววตาเขามีบางอย่างซ่อนอยู่ความรู้สึกที่ไม่ใช่แค่คนแปลกหน้า เหมือนเขารู้จักเรื่องราวนี้อยู่ก่อนแล้ว เสียงเครื่องยนต์จากถนนไกลๆดังแทรก ไฟขณะนกกระพริบวูบวาบ ราวกับโลกกำลังรอการตัดสินใจ ความจริงกำลังใกล้เข้ามาแต่ยังไม่เปิดเผยเสียที ชายคนนั้นยกมือขึ้นล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ ต้นชะงักใจเต้นแรงขึ้น เขากำลังจะทำอะไร สายตาหวาดระแวงและความกลัวพุ่งขึ้นมาพร้อมๆกัน ชายผู้ให้รองเท้าก้าวขยับมาเล็กน้อย ราวกับเตรียมพร้อมปกป้องต้นในทุกวินาที มือสั่นๆค่อยๆดึงบางสิ่งออกมา ไม่ใช่อาวุธ แต่เป็นรูปถ่ายเก่าๆขอบยับ ภาพในนั้นคือเด็กชายตัวเล็กยืนยิ้ม สวมรองเท้าผ้าใบคู่หนึ่งที่ยังใหม่เอี่ยม และชายที่ยืนอยู่ข้างๆก็คือพ่อคนเดียวกันตรงหน้า ต้นมองภาพนั้น หัวใจบีบรัดเหมือนถูกบีบจนแทบแตก เขาจำได้ทันทีวันนั้นที่ตลาด วันที่พ่อซื้อรองเท้าให้แล้วบอกว่าโตแล้วใส่แล้วเดินไปข้างหน้า ความทรงจำที่เขาทนุถนอมตลอดมา ตอนนี้กลับถูกดึงออกมาอย่างเจ็บปวด พ่อทำไมต้องไป น้ำตาไหลไม่หยุด เสียงเล็กๆเต็มไปด้วยความโกรธและความคิดถึง ชายคนนั้นไม่ตอบ เพียงคุกเข่าลงตรงหน้า วางรูปถ่ายไว้ที่พื้นถนนเปียก น้ำฝนที่ค้างอยู่ไหลผ่านภาพนั้นเหมือนน้ำตา ชายผู้ให้รองเท้าใหม่เอื้อมมือแตะไหล่ต้นเบา หาหะ บางครั้งคนเราก็มีเหตุผลที่ไม่อาจพูดออกมา น้ำเสียงนั้นมั่นคงแต่สั่นสะท้านในที แต่คำตอบไม่ได้แปลว่าเราต้องให้อภัยทันที ต้นหอบหายใจร่างเล็กสั่นเทา เขามองรองเท้าคู่ใหม่ มองรองเท้าขาดที่วางข้าง หาหะ มองรูปถ่ายที่กำลังเปียกฝน และเงยหน้ามองชายสองคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ หนึ่งคือพ่อที่หายไปนานจนเขาแทบไม่เหลือความเชื่อใจ อีกหนึ่งคือชายแปลกหน้าที่ให้ทั้งอาหารและรองเท้าใหม่ ทั้งสองต่างยืนรอการตัดสินใจของเขา ถนนเงียบกริบ ลมเย็นพัดแรงขึ้น เงาของไฟถนนทอดทับกันจนยาวเหยียด ต้นยืนอยู่ตรงกลาง หัวใจเล็กๆต้องเลือกเส้นทางที่จะเดินต่อไป แต่ก่อนที่เขาจะเอ่ยอะไรออกมา เสียงหวอรถตำรวจดังสนั่นจากหัวมุมถนน แสงไฟสีน้ำเงินสลับแดงกระพริบ พุ่งตรงเข้ามาใกล้ขึ้นทุกที ชายที่เป็นพ่อหันขวับไปทันที สีหน้าเปลี่ยนเป็นความตื่นตระหนก ต้นมองเห็นชัดความกลัวฉายชัดในแววตานั้น เหมือนมีเรื่องราวอีกมากที่เขายังไม่รู้ เรื่องที่อาจเป็นเหตุผลทั้งหมดที่พ่อหายไป และในวินาทีนั้นเอง เสียงตำรวจตะโกนดังขึ้นจากลำโพงรถ หยุดตรงนั้น ยกมือขึ้น ต้นยืนนิ่ง โลกทั้งใบเหมือนถล่มลงมา รองเท้าคู่ใหม่ที่เคยรู้สึกเบาสบาย กลับหนักราวกับหินพันก้อน เพราะเขาไม่รู้เลยว่า ความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผย จะทำลายความทรงจำทั้งหมดของเขาหรือไม่ เสียงหวอของรถตำรวจยังคงดังไม่หยุด แสงไฟสีน้ำเงินสลับแดงสะท้อนบนผิวน้ำฝนที่ขังอยู่บนถนน ต้นยืนแข็งเหมือนร่างเล็กๆจะถูกกลืนหายไปกับความสับสนตรงหน้า ชายคนนั้นพ่อของเขาหันมองลูกชายแวบหนึ่ง แววตาเต็มไปด้วยความเสียใจและความกังวล ก่อนจะหันกลับไปทางรถตำรวจที่กำลังใกล้เข้ามา ต้นเห็นชัดว่ามือของพ่อสั่น ไม่ใช่เพราะความหนาวแต่เพราะความกลัวที่แฝงอยู่ข้างใน พ่อ เสียงของต้นเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่ในความเงียบมันกลับดังก็เหมือนคำถามที่รอคำตอบมาแสนนาน ชายผู้เป็นพ่อกัดฟันแน่นเหมือนอยากพูดอะไรบางอย่าง แต่กลับไม่มีถ้อยคำใดเล็ดลอดออกมา ชายแปลกหน้าที่ให้รองเท้าใหม่ก้าวมาข้างหน้า ยกมือขึ้นเป็นสัญญาณให้ตำรวจชะลอ ใจเย็นก่อน เขาตะโกนออกไป แววตาคมของเขาเหลือบกลับมามองต้นแวบหนึ่ง เหมือนกำลังบอกให้เด็กชายเข้มแข็งเอาไว้ รถตำรวจหยุดห่างออกไปไม่กี่เมตร เสียงฝนหยดสุดท้ายหล่นลงจากชายคา ทุกอย่างเงียบงันจนได้ยินเสียงลมหายใจถี่ๆของต้น หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก พ่อก้มลงหยิบรองเท้าขาดคู่ที่วางอยู่ข้าง หาหะ มือสั่นเทาเขาลูบมันเบาๆราวกับกำลังแตะต้องความทรงจำ ดวงตาที่เคยแข็งกร้าวตอนนี้สั่นไหวเหมือนเด็กหลงทาง ต้นพ่อขอโทษ เพียงประโยคสั้นๆน้ำตาก็ไหลอาบสองแก้ม ต้นกำรองเท้าคู่ใหม่แน่น เขาไม่รู้ว่าความโกรธหรือความคิดถึงมีมากกว่ากัน แต่ในใจลึกๆเขารู้เพียงว่า คำว่าพ่อยังเป็นคำที่มีความหมายมากที่สุดในชีวิต เสียงตำรวจสั่งให้ยกมือขึ้นอีกครั้ง บรรยากาศกดดันจนแทบหายใจไม่ออก พ่อของต้นหันมามองลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย รอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยร่องรอยชีวิต เหมือนรอยยิ้มที่เคยเห็นเมื่อหลายปีก่อนที่ตลาดเล็กๆแห่งนั้น ต้นก้าวไปข้างหน้าเพียงก้าวเดียว เหมือนโลกทั้งใบสั่นสะเทือน เขาอยากวิ่งเข้าไปกอดอยากถามทุกคำถามที่ติดอยู่ในใจ แต่เสียงปืนที่ถูกขึ้นลำกล้องดัง แกรก ทำให้เขาชะงัก ชายแปลกหน้าขยับเข้ามาขวางระหว่างต้นกับพ่อทันที อย่าทำร้ายเด็กเขาพูดเสียงแข็ง ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความแน่วแน่ เหมือนรู้ว่าสถานการณ์นี้อาจจบลงอย่างเลวร้าย พ่อของต้นค่อยๆยกมือขึ้น รองเท้าขาดคู่ยังอยู่ในมือ เขาหลับตาลงสูดลมหายใจลึก เหมือนตัดสินใจแล้วว่าจะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง ต้น เสียงเรียกครั้งสุดท้ายดังขึ้น เด็กชายตัวเล็กยืนตัวสั่น ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา ในมือมีรองเท้าคู่ใหม่ที่หนักอึ้งราวกับชะตากรรม โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนอีกครั้ง ทุกอย่างหยุดลงในเสี้ยววินาทีที่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรต่อจากนี้ และตรงนั้นเอง คือช่วงเวลาที่ต้นต้องเลือกระหว่างความทรงจำที่เจ็บปวด กับอนาคตที่ยังไม่รู้ว่ารออะไรอยู่ข้างหน้า เสียงนกเอื้อนรับรุ่งเช้าแทนที่เสียงหวอและฝนเมื่อคืน แสงแดดอุ่นส่องลงบนถนนที่ยังมีร่องรอยน้ำขัง ต้นนั่งกอดเข่าอยู่เงียบๆใต้ต้นโพข้างวัด รองเท้าขาดคู่ถูกวางไว้ตรงหน้าข้างๆรองเท้าคู่ใหม่ที่ยังสะอาด เมื่อคืนเหมือนฝันร้ายและความจริงผสมกันจนแยกไม่ออก ตำรวจพาพ่อของเขาไปโดยไม่อธิบายอะไรมาก เพียงบอกสั้นๆว่าพ่อเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ต้องชดใช้ และพ่อก็ไม่ปฏิเสธสักคำ ก่อนจากไปพ่อหันกลับมา น้ำตาไหลพรากพร้อมยื่นรองเท้าขาดคืนให้ อย่าลืมว่าพ่อรักต้นเสมอ ประโยคสุดท้ายยังสะท้อนอยู่ในหัว ต้นก้มมองรองเท้าสองคู่ตรงหน้า หนึ่งคู่คืออดีตที่เต็มไปด้วยบาดแผลและความทรงจำ อีกหนึ่งคู่คืออนาคตที่ยังไม่รู้ว่าจะพาไปทางไหน แต่ในวันนี้เขาเข้าใจแล้วว่า เขาไม่จำเป็นต้องเลือกทิ้งใครสักคู่ เขาสามารถเก็บรองเท้าขาดไว้ในหัวใจ และสวมรองเท้าคู่ใหม่เพื่อก้าวต่อไป เพราะทุกก้าวที่เดินไม่ใช่การลืมพ่อ แต่คือการพาพ่อไปด้วยในความทรงจำ เด็กชายลุกขึ้นยืน สายลมเช้าพัดผ่านใบโพไหวเอื่อย เขาสวมรองเท้าคู่ใหม่ก้าวไปข้างหน้าช้า หาหะ ทิ้งเงายาวทอดไปบนถนนที่ยังเปียกชื้น แต่อบอุ่นด้วยแสงแดดยามเช้า และทุกก้าวที่ก้าวไป ต้นรู้แล้วว่า เขาไม่ได้เดินคนเดียวอีกต่อไป